ช่องไหนครับ
อ่ะพี่ชอยขา
พี่พี่เปิดให้แล้วกันเนาะ
อ่ะเดินเดินทางมาถึง
ก็วันนี้ค่ะเราเดินทางมาถึง Pit Babe The Series เป็น อี พี สุดท้ายแล้วนะคะ วันนี้พอดีวันที่ เก้า กุมภาเนาะ
พอดีเลย
เอ่อพอดีเลยค่ะ วันที่ เก้า กุมภาเมื่อปีที่แล้ว เราจัดงานออดิชั่นเด็กๆ ทั้ง สิบสอง คนนี้ แล้วก็มาถึงวันนี้ก็จบวันนี้พอดีวันที่ เก้า กุมภาพอดีโดยไม่ได้ตั้งใจนะคะ ก็ถือว่าเป็นวันดีๆ วันหนึ่งละกันที่ หนึ่ง ปีที่ผ่านมาเราก็ทำงานกันอย่าง เหน็ดเหนื่อย หนักหนามากๆ แต่วันนี้ก็ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ
ก็ยังยิ้มได้นะ
ก็ยังยิ้มได้
ในฐานะผู้จัดรู้สึกยังไงบ้างฮะกับความสำเร็จณตอนนี้
ก็ดีใจเป็นธรรมดานะคะ ปกติเวลาเราทำงานอะไรแล้วแล้วมีคนชอบเราก็ดีใจ เป็นเรื่องปกติดีใจที่มีคนชอบดีใจที่มีแฟนคลับของน้องๆสิบสอง คนมากขนาดนี้ แล้วตอนนี้ก็มี inter fan แบบเยอะมากๆ มากมายมหาศาล ก็ก็ได้แต่พูดคำว่าดีใจแล้วก็ขอบคุณแหละค่ะ เพราะบางทีเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะว่าเวลาทำงานอะไรเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า คือต้องบอกก่อนว่า Pit Babe The Series เป็นเป็นซีรีส์วายเรื่องแรกของพวกเรา ของ Change สองห้าหกหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเกิดขึ้นจากการที่คนที่ไม่เคยทำงานวายมาก่อนเลย พวกเราก็ไม่เคยทำซีรีส์วายพี่ปีเตอร์ผู้กำกับก็ไม่เคยกำกับวายน้องเขียนบทก็ไม่เคยเขียนบทซีรีส์วายคือทุกคนแบบใหม่มาก ก็ต้องเรียนรู้กันใหม่ แล้วก็ก็สนุกดีค่ะ เป็น journey ที่แบบสนุกดีค่ะอ่าโทนี่หน่อยไหมคะ
โชว์นี่ โอ้โห
เบื้องหลังและทั้ง
เรา
เบื้องหน้า
ไม่ค่อยกล้าออกมาเดี๋ยวโดนทุบ
เราจะขายบัตรทุบป๋ากันค่ะ
บัตรทุบป๋า
ก็ว่าจะเพิ่ม fan benefit
พี่ครับกับกับความสำเร็จครั้งนี้โอ้โหไกลระดับโลกเลยเป็นยังไงบ้างคะ
มันไปขนาดนั้นแล้วเหรอครับ <laughs> ก็ก็อย่างที่พี่ชอตว่านะครับก็ก็ดีใจสำหรับคนทำงานอ่ะก็ก็ยิ้มกว้างทุกคนรวมไปถึงน้องๆ ก็ วันนี้เราเราวัดจากสิ่งที่พุ่งตรงมาหาพวกเราทุกๆ คนนะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง X เองก็ดีหรือโซเชียลมีเดียทุกๆ ทางก็คือน้องๆก็มี เริ่มมีแฟนคลับที่น่ารักติดตาม ทุกคนมีมีด้อมของตัวเอง แล้วก็ทุกด้อมก็สามัคคีกันมากๆ จนแบบทำให้พวกเราอ่ะพากันมาจนถึงจุดนี้ได้ ก็หวังว่า เราต้องเดินกันต่อ มันคงไม่จบเป็นแค่วันนี้
เดินต่อคือยังไงคะ
อะไรนะครับ
เดี๋ยวติดตามกันต่อไปนะคะ โปรดติดตามตอนต่อไปนะคะ ว่าจะมีอะไรค่ะ ยังยังงงๆอยู่เหมือนกันค่ะ
ก็ว่าจะให้หยุดไปปลูกผักกันเลยไง
นี้คุยกับเด็ก ๆ ดีไหมคะ
อืม
เชิญค่ะเชิญค่ะ
ขอบคุณครับ
อ่ะมา
ครับ
กับความสำเร็จณตอนนี้
ตอนจบแล้วด้วย
ก็รู้สึก happy มาก ๆ ครับที่ที่มาถึงจุดนี้นะครับ แล้วเพื่อนๆก็ทำกันเต็มที่ตั้งแต่ตอน cast ตอนตอนเวิร์กช็อปอะไร แล้วก็ตอนถ่ายทำเรามาถึงจุดนี้กันแล้ว ทุกคนก็ happy มาก ๆ แล้วก็วันนี้ Final Episode เป็นวันที่ วันสุดท้ายแอบใจหายแต่ว่าเป็นแค่จุดเริ่มต้นครับผม
ภูเป็นไงบ้างใครความกดดันเพราะเราตอนแรกคือกดดันมากกับเรื่องแรกด้วย
ตอนแรกตอนตอนแรกสุดก็คือกดดัน แต่พอได้เริ่ม on ไปเรื่อยๆ on อี พี หนึ่งจนตอนนี้มาถึง อี พี สุดท้าย ก็รู้สึกว่าคลายความกดดันไปได้เยอะครับ จนกลายเป็นแบบความหมิวใจมันหวิวหมิว
ความหิวใจ
มันแบบทำไมมันเร็วจังมันแบบเราทำกันมาแบบยาวนานแล้วมันมันกำลังจะจบแล้ว ก็ดีใจที่ทุกคนมา support เรามาติดตามเรา ตั้งแต่ อี พี หนึ่งจนมา อี พี สุดท้าย ก็ขอให้ติดตามกันไปต่อไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณครับ
อย่างกับความสำเร็จในตอนแรกเราคิดไหมว่ามันโหซีรีส์เราจะแบบโด่งดังมาไกลขนาดนี้ทั้งคู่อะ
อย่างที่เคยพูดไปนะผมผมก็แอบคาดหวัง แต่ก็ไม่ได้คิดว่าจะขนาดนี้ แล้วพอ อี พี แรกออกไป พวกเราก็ happy มาก ๆ ที่ติดเทรนด์ X อันดับหนึ่งเลย แล้วก็หลังจากนั้นก็ติดมาตลอด แล้วหวังว่าวันนี้จะติดอีกนะครับ แล้วไปอีก
สิบสาม อี พี พอดี
ครับผมอยากให้มันไปถึง global ให้ได้ แล้วก็เดี๋ยวได้เจอกันในโปรเจกต์หน้าๆอีกต่อไป ไม่ต้องกลัวครับ
จริงๆเรามีความผูกพันกับตัวละครมากน้อยขนาดไหนวันนี้ มันจะต้องไปละลาจากเราจากตัวเรา
พี่เบย์พี่เบย์
พี่เบย์พี่เบย์
ก็มากครับก็ไม่อยากทิ้งไป เอาแล้วอย่าอย่าถามอะไรแบบนี้เลย เอาแบบ joy ๆดีกว่า
อยากรู้ว่ารู้สึกอะไรอยู่ทำไมถึงเออ
เออจะอ่อนไหวกับตัว
ก็อยู่มาด้วยปีหนึ่งแล้วไง
อ่าอยู่กับเขามาตัวปี
ใช่
อ่ะแต่ลูกหมาชาลีนี่ขี้อ้อนมากเลยนะ
อ่า
ก็อยากขอบคุณอยากขอบคุณชาลีแล้วกันที่ให้อะไรหลาย ๆ อย่างกับผมมามากมายจริง
จะไปกันอีกคน เนี่ยตลอดเลยแก๊งนี้
อ่ะอ่ะอ่ะคุณนันลุงอลันบ้างอ่ะ
ครับผม
ลุงอลันไง
ก็
บอกแล้ว
ก็ก็รู้สึกใจหายครับที่ที่วันนี้เราจะต้องกลายเป็นว่าคืนชีวิตให้ตัวละครทุกทุกตัวเนี่ยกลับไปอยู่ในโลกของเขา แต่ก็ก็
อาการเดียวกัน
เปลี่ยนคำถามได้ไหม
จริงอาการเดียวกันหมด
แล้วก็แอบใจหายแต่ก็รู้สึกดีใจครับที่ที่ตัวละครที่ที่พวกเราเนี่ยได้ทุ่มเทกับตัวละครไปทำให้ทุกๆคนเนี่ยได้รู้จักตัวตนของพวกเราครับผม
กับเสียงชื่นชมหลายคนชื่นชมว่า แต่เราสามารถถ่ายทอดความเป็นลุงอลันความ
ลุง
ออกมาได้
เป็นตัวเอง
อ๋อ
เป็นตัวเอง
เป็นลุงแล้ว
ก็ก็ดีใจครับแล้วก็ขอบคุณสำหรับความชื่นชมครับผมครับพูดเยอะไม่ได้
เยอะไปอ่ะครับผมก็น่าจะเหมือนที่ผ่านมาครับใจหายครับใจหายเพราะวันนี้วันที่ เก้า ผมรู้สึกเหมือนเหมือน destiny ครับเป็นเหมือนพรหมลิขิตที่มันถูกสร้างมาให้แบบเราได้มายืนอยู่จุดนี้ครับ
เนาะ
แล้วก็ใจหายที่ต้องส่งตัวเจฟกลับสู่โลกนิยายแล้วยังไงก็ฝากทุกคนช่วยกันติดตามเป็นกำลังใจให้กับตัวละครทั้ง สิบสอง ตัวไม่สิ สิบสาม ตัวเลยนะครับ
นะ
สุภาพบุรุษคิมบ้าง
ครับ
อ่าเป็นไงบ้างเบน
ก็ใจหายเหมือนเพื่อนๆแหละครับ เพราะว่ามันเดินทางมาจนถึงวันวันนี้วันสุดท้ายแล้วของ อี พี สิบสาม นะครับ ก็เอาจริงๆมันมันเกินคาดผมมากๆแล้วก็อันนี้กลับมาในฐานะเป็นตัวคิมเนี่ยมันก็แบบโอ้หลาย ๆ หลาย ๆเขาเรียกว่าหลาย ๆ part ในการการแสดงมันก็แบบแอบตื่นเต้นแอบใจหายที่มันเฮ้ยมันจะกลับไปสู่โลกนิยายแล้วหรออะไรเงี้ยมันก็แบบเออมันคงคิดถึงเนาะบรรยากาศเดิมๆที่เราอยู่ในกองเราป่วนกันเราเฮฮากันอะไรอย่างเงี้ยมันก็คงแบบ เออมันจะไม่มีวันแบบนี้อีกแล้วหรอ
เอ้ยมีสิเดี๋ยวก็มี
ขอบคุณแล้วกันขอบคุณคิมนะครับที่ทำให้ทุกคนได้รู้จักแล้วก็รู้จักตัวละครใน Pit Babe The Series ของทุกๆคนครับขอบคุณมากครับ
เคนตะบ้าง หลายคนลุ้นอยู่ว่าเคนตะจะยังไงฮะจะกลับใจไหม
ต้องรอติดตามคือแบบพอพูดปุ๊บมันจะ spoil ทันทีเลย
เฮ้ย
ว่าจะเกิดใหม่หรือว่าจะดับศูนย์
นี่คือ spoil แล้วนะ
เออใช่
ห้องห้องเย็นอยู่ใกล้
ต้องต้องถามเขาว่าเออ
เลี้ยงมากับมือเลย
เฮ้ยนี่ใหญ่กว่าหน้าผมอีก
เป็นไงให้กับกับบทเคนตะสำหรับกาฟิว
ก็รู้สึกว่าดีใจครับ แล้วก็รู้สึกว่าเราได้ทำเต็มที่แล้ว ทุกคนได้ทำเต็มที่แล้วในบทของตัวเองเนี่ยครับ แล้วก็ด้วยวันนี้เป็นวันสุดท้ายของซีรีส์ก็ส่งตัวละครกลับสู่นิยายแล้วแต่มิตรมิตรภาพของพวกเราทั้ง สิบสอง คนก็ยังเหมือนเดิม ยังเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม ยังไปนู่นไปนี่เหมือนเดิม ติดต่อกันเหมือนเดิม แล้วก็รักกันเหมือนเดิมครับ
มาที่ฝั่งนี้กันบ้าง
ฝั่งนี้กันบ้าง
ครับ
เพื่อนเพื่อนสนิทไม่ใกล้คิดเท่าไหร่
ตอนนี้ยังไม่ดีกัน
จริงๆก็ดีใจครับแต่ว่าคือถ้าย้อนกลับไปก็คือมันก็อาจจะเหมือนทุกๆคนที่ได้ดูกันคือจุดเริ่มต้นนั้นก็ไม่ได้เริ่มจากการที่รักตัวละครตัวนี้แต่ว่าพอได้อยู่กับเขาไปเรื่อยๆแล้วมันก็เกิดความรักความผูกพันจนวันนี้ก็แอบมีความใจหายนิดนึงที่เออก็ไม่รู้ว่าตอนจบจะเป็นยังไงแต่ว่าเราก็ได้ทำหน้าที่ที่สื่อสารความรู้สึกของตัวละครแล้วก็นำตัวละครออกมาโลดแล่นบนจอให้ทุกคนได้เห็นนะครับก็ดีใจครับ
ทีนี้บทนี้มันยากไหมฮะมันจะต้องเล่นแบบว่าอ่ะอีกอันอ่ะอันหนึ่งของเพื่อนความเป็นเพื่อนแล้วซ่อนความร้ายไว้อะไรเงี้ย
ก็ยากนะครับด้วยความที่พอ layer ต่างๆมันเยอะมากๆแล้วเราก็ต้องคอยแบบแบ่งความรู้สึกจัดการความรู้สึกของตัวละครโดยที่เราต้องเข้าใจเขาจริงๆนะครับแต่พอได้เข้าใจเขาจริงๆแล้วทุกอย่างมันก็ถ่ายทอดออกมาได้แบบอย่างที่ทุกคนเห็น
บอสคู่ปรับของรุ่นด้วย
ก็สำหรับผมผมเองก็มีความผูกพันกับคุณพีทนะครับเพราะว่าเป็นตัวละครตัวแรกที่ผมได้รับบทครั้งแรกนะครับก็อยากจะขอบคุณคุณพีทที่ทำให้ทุกคนได้รู้จักกับ PingOrbnithi มากยิ่งขึ้นก็วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่จะต้องส่งตัวละครทั้ง สิบสอง ตัวกลับเข้าสู่นิยายแต่ว่า ถึงแม้ถึงแม้ว่าจะเป็น Pit Babe อี พี สุดท้าย แต่ว่ายังไม่ใช่วันสุดท้ายของพวกเรา ก็อยากจะให้ทุกคนฝากติดตามพวกเราต่อไป ฝากรักพวกเราต่อไปด้วย
ขอสลับหน่อยได้ไหม
ได้เลยฮะ
ได้เลยครับ
มา
ค่าตาหน่อยครับค่าตากันหน่อย
ต้องคนนี้มาก่อนเลยไหมเนี่ย
ครับผม
ร้ายสุดแล้วเนี่ยแล้วมายืนข้างผมเนี่ยฮะ
ว่าแล้ว
ขอแบบ original สักทีได้ไหม
กูว่าแล้ว ครับผมก็ในส่วนของตัววินเนอร์นะครับผมรู้สึกว่าก็เหมือนที่ทุกคนพูดเลยครับว่าใจหายแต่พอรู้สึกว่าวินเนอร์ให้อะไรหลายๆอย่างเกี่ยวกับป๊อปมากๆ ทั้งทั้งเกี่ยวกับเรื่องของ energy เรื่องของความคิดของตัวละครนั้น สิ่งที่ป๊อปคงคิดถึงที่สุดก็คงเป็น moment ที่เราทำงานอยู่กับเพื่อนๆทั้ง สิบสอง คน ที่เราใช้เวลาร่วมกันอยู่กันมาเป็นปีๆครับผมก็คงคิดถึง moment นั้นที่สุดครับ
ก็สำหรับลีถ้าพูดถึงตัวดีนเนี่ยก็รู้สึกดีใจนะที่ได้เล่นเป็นตัวดีน เพราะว่ามันเป็นความท้าทายอย่างหนึ่งสำหรับลีว่าเฮ้ยดีนเป็นคนแบบนี้จริงเหรอ เพราะว่ามันไม่ใช่ตัวตนของเรา แต่ว่าบางครั้งเราก็ต้องไป research ถึงขั้นผมต้องไปอ่านไอ้จิตวิทยาว่าเอ้ยคนประเภทนี้มันต้องทำยังไงบ้าง คือมันต้องมีความคิดอารมณ์มากที่สุด แล้วก็ผมรู้สึกดีใจมากที่พี่ชอตเลือกผมให้เป็นดีนแล้วก็ทำให้คนดูเนี่ยรู้ว่าดีนเนี่ยเป็นคนยังไง แล้วก็มันมีข้อคิดอีกข้อคิดหนึ่งมีหลายข้อคิดเลยแหละว่าอุ้ยถ้าได้ดูแล้วเนี่ยคนดูจะสามารถไปใช้ในชีวิตประจำวันได้หรือไม่ครับ
คู่เลยนี่เลยค่ะคู่นี้ไม่ขัดไม่มีไม่ได้มาทุก อี พี ไม่มี อี พี ไหนที่ไม่มีเขา
สีสันไม่สีสัน
โอ้ทุก อี พี ครับผมก็สำหรับบทนอตนะครับ ผมก็รู้สึกผูกพันครับก็อยู่มาปีหนึ่งแล้วก็ด้วยความที่ว่าบทมีความที่ใกล้เคียงนะครับ กับไมเคิลนะครับไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าไมเคิลรับบทนอตหรือนอตรับบทเคิลนะครับตอนนี้มันมันมีความคล้ายมากนะครับ ก็ใจหายเหมือนทุกคนที่แบบว่าวันนี้มัน run มาถึงวันสุดท้ายเพราะว่าแรกๆเนี่ยต้องบอกว่าเอ่อเราก็อยากจะรีบดูเพื่ออยากจะรู้ว่าผลงานที่เราทำไปเป็นยังไง แต่พอวันเนี้ยเรารู้สึกว่ายังไม่อยากไม่อยากให้มันจบ อยากให้มันยังมีต่อไปเรื่อยต่อไปเรื่อยๆ ทุกวันอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ขอบคุณบทนอตที่ทำให้ได้ไมเคิลได้เข้ามาในโปรเจกต์นี้แล้วก็ขอบคุณ Pit Babe ที่ทำให้ได้เจอทุกคนในวันนี้ครับ ขอบคุณครับ
คนสุดท้ายต้องไปจบเลยนะ
โอ้ย
ครับ
ตาแดงมาแล้ว
ถ้าพูดถึงตัว ถ้าพูดถึงตัวโซนิกนะครับก็
ไม่ร้องไม่ร้อง
โอ้โห
อ๋อรู้แล้วว่ากระดาษข้างหน้านี่คือไม่ได้ให้แฟนคลับนะ
ให้
ให้ฝากมาหน่อย
ตอนตอนที่สัมภาษณ์เขาครั้งแรกอะค่ะ เขาบอกว่าเขาเป็นคนร้องไห้ยาก
แต่ตอนนี้
เป็นไงความรู้สึกเราเป็นยังไง
เออเราแล้วมัน fulfill หรือมันตื้นตันอะไรขนาดไหน
อ่าถ้าพูดถึงโซนิกนะครับก็เหมือนเราอยู่กับเขามานานแล้วก็แบบรู้จักเขาแล้วก็เรียนรู้เขามาแบบมายาวนานมาก แล้วเราก็อยู่กับเขาเหมือนเรารู้จักตัวเราอีกมุมมองหนึ่งอะครับ ก็ขอบคุณโซนิกที่ทำให้ท็อปแบบถ่ายทอดความรู้สึกต่างๆ ของตัวโซนิกออกมาแล้วทำให้ทุกคนชอบแล้วก็ทุกคนรู้จักในตัวท็อปครับ
ส่วนส่วนส่วนหนึ่งที่ทุกคนพูดถึงบ่อยมากซีน เอ็น ซี ของซีรีส์เรื่องนี้
ว้าว
มันมีมันมี
เองก็มี
เลย
ถ้า เอ็น ซี เชิญเลยครับ
เชิญเลยครับ ยังไง
มีทุก อี พี เลย
ฉากสีม่วงอีกแล้วเหรอ
ไม่ก็ Pit Babe The Series เขาก็ดำเนินเรื่องด้วยความรักความแซ่บอยู่แล้ว แล้วก็มีเรื่องราวของคุณโทนี่เขามาแบบที่จริงเรื่องหลักคือเรื่อง เอ็น ซี นะ
แต่แต่นี่คือขัดขวาง
ป่าแค่เข้ามายุ่ง
ไว้ตัดเลี่ยน
นั่นแหละก็เป็นเป็นเป็นถือว่าเป็นอะไรที่ท้าทายแล้วกัน เพราะว่าเราก็เพิ่งมาคู่กันครั้งแรกแล้วถึงถึงถึงจะได้ train workshop ด้วยกัน แต่มันก็พอไปอยู่หน้าเซตจริง ๆ มันก็เจออะไรใหม่ๆ เรื่อยๆ พี่ปีเตอร์เขาก็มี
บรรยากาศใหม่
<laughs> คอยมีไอเดียใหม่ๆครับ
กับกับ feedback เรื่องนี้ที่แบบมันมันกลับมาเป็นยังไงกับเรื่อง เอ็น ซี มันกลับมาหาตัวเราเป็นยังไงบ้าง
เวลาแฟนตัดช็อตสั้นๆสั้นๆมาเราได้ไปเห็นอะไรอย่างเงี้ย
ก็นั่ง repost หมดนะตอนเนี้ย คนคนนี้ฮอตเนิร์ดยังไงคุณ
อืมก็เรียกได้ว่าเลื่อนไปก็เจอหน้าตัวเอง
อ๋อ
แต่จะเจอเป็นแบบบางจังหวะก็แบบภูมิใจครับที่มี
ใจ
นี่ภูมิใจไว้ก่อนภูมิใจที่อย่างน้อยมีคนมาชอบกับผลงานที่เราทำซึ่งมันเป็นแบบครั้งแรกของผมด้วยแล้วมีคนชอบก็ดีใจมากๆ ยิ่งต้องขอบคุณพี่เบฟของเราที่ช่วยช่วยให้มันเกิดซีนที่ดีขนาดนี้แล้วก็ให้ทุกคนได้ชอบชื่นชอบรักรักกับตัวละครสองตัวนี้ครับ
ค่ะ
นี่ อี พี สุดท้ายหลายคนลุ้นแล้วว่ามันจะมาเบอร์ไหนวะ
เต็มสิบอะเต็มสิบให้เท่าไหร่วะ อี พี สุดท้าย
โอ้ยเนี่ยห้องเย็น welcome อยู่เลยเนี่ย
สองฝั่งเลย ยังไงภูพูดดีกว่า
ก็เรียกได้ว่าสำหรับวันนี้วันนี้ยังไงก็ไม่น่าจะน้อยหน้าซีนสีม่วง first อี พี ที่เรามาดูกันที่นี่แน่นอน
เอางี้ผมขอพูดว่า เราเริ่มที่ไหนเรากลับไปที่นั่นนะครับ
ไม่แต่ว่าอีกคู่หนึ่งที่แบบไม่น้อยหน้านะ
นี่
อุตส่าห์เงียบๆกันนะ
อุตส่าห์เงียบ
ครับ
ว่าไปน้อง
ครับผมลุงเชิญครับ
มาช้าแต่มานะ
มาช้าแต่มานะ
มาช้าแต่มาใช่ครับผม
เริ่ม อี พี สิบเอ็ด
เริ่ม อี พี สิบเอ็ด
ครับผม
แล้วก็ก็ลุ้นเอาว่ายังจะมีอีกไหม
เอออยากให้ลุ้นครับ
ก็ก็คือของเขาอะแสงสีม่วงเราแสงสีน้ำเงิน
นี่
ต่อไปจะมีแสงสีอะไร
รอดู Daylight นี่
ที่เราจะได้จะได้มี
ครับเอ่อเรื่องของ fan meeting นะครับ ตอนนี้เราก็ประกาศขายบัตรไปแล้ว แล้วก็เอ่อผลตอบรับดีมากๆ แต่ว่ายังมีบัตรเหลือนะครับ ยังมีบัตรที่ขายได้ต่อเรื่อยๆ แล้วก็พวกเราเนี่ยเตรียมโชว์แบบว่าเอ่อหลายโชว์ แล้วก็เป็นเซตที่เริ่มใหม่ เก้า เพลงเลย ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ ซื้อได้ที่ Thai Ticket Major ครับผม
spoil สิ่งที่ไม่ควรพลาดหน่อยได้ไหมเผื่อแบบแฟนๆได้ดูแล้วรู้ว่าเฮ้ยต้องไปกดบัตรนะตอนนั้นเลย
ฉาก เอ็น ซี ครับอยู่ใน fan meet
ว้ายอะไรนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อันนี้ห้องเย็นห้องเย็น welcome ห้องเย็น welcome
ห้องเย็น welcome ของแท้
ไม่ พ่อ hand welcome พ่อค่อยๆนะ
ตายแล้วยัดสคริปต์ไม่ทัน
ก็ไม่แน่อาจจะมีป่าโทนี่ออกขึ้นไปโชว์
เออ ไม่รู้ อันนี้อันนี้แซบกว่า เอ็น ซี นะ feel แบบ daddy ใส่ตาข่าย
อยู่ในห้องตรงกลางนี้บัตรไม่เดิน สิ่งที่ทำให้ได้ก็คงแค่ให้ทุบ
เอ้ย มันเดินมันเดิน
กับกับความสำเร็จส่วนหนึ่งหลายคนชื่นชมว่าการทำงานของพวกเราคือเป็นทีมมากๆ
ครับ
การทำงานนี้เป็นไงฮะที่ทำไมพวกเราสามารถรวมจิตรวมใจเป็นทีมกันได้ขนาดนี้
ผมว่ามันเป็นการที่พวกเราเริ่มมาพร้อมกันแล้วก็ได้อยู่ด้วยกันได้ทำกิจกรรมอะไรต่างๆ นานา ตั้งแต่แบบ Voice Journey มีการเวิร์กช็อปมีการเปิดกองถ่าย นอกจากนั้นเนี่ยก็คือแบบสมมุติเวลามาเรามาทำงานกันอะไรอย่างเงี้ยก็มีไปกินข้าวอะไรกันต่อด้วยมีคุณพ่อคุณแม่
เป็นเจ้ามือ
เป็นเจ้ามือเป็นเจ้ามือทุกมือ
เรียกได้ว่าทำให้เราสนิทกันอย่างรวดเร็ว
สนิทกัน
สุด
โอเคแล้วพี่ชอยกับพี่เอสเข้าไปปิดจบให้เด็กนิดนึงครับ
ครับ
โทนี่โทนี่ปิดจบ
เอาเลย
เฮ้ย ไม่มีดราม่าใจเย็นๆคิดอยู่ว่า ก็
คือคือวันนี้เป็นวันอ่อนไหวมากจริงค่ะ ไม่ค่อยอยากพูดอะไรเท่าไหร่
เนาะ
เพราะมือแตะบ่าก็แย่แล้ววันนี้ทุกคนทุกคนรู้สึกในอารมณ์เดียวกันเนาะ
แสดงว่าพี่พี่เอสกับพี่ชอยก็ทุ่ม
ทุ่มเต็ม
แย่แล้วค่ะ แย่แล้วค่ะตอนนี้ วันนี้แบบ
สิ้นเนื้อประดาตัว
หลีกหลีกเลี่ยงมากหลีกเลี่ยงมากที่วันนี้จะไม่ขอขึ้นเวทีพูดอะไร เพราะว่ารู้ว่าน่าจะแย่อยู่ ก็ผูกพันเนาะ ใช่ค่ะ
ภูมิใจ
ก็
เราคิดว่าเราต้องช่วยกันแล้วล่ะค่ะ ตอนนี้ไม่มีใครรอด
โอ้มาก่อนมาก่อนก็
ก็เดินเดินมาด้วยกันครับ เดินมา เดินมาไกล ก็ไม่รู้ว่าจะ ก็ต้องเดินต่อไป ละกัน
ก็ฝากติดตาม เด็กๆทั้ง สิบสอง คนด้วยนะคะ เพราะว่าอย่างที่พี่พูดเสมอว่า ก็ดูแลเขามาพยายามดูแลเขามาเป็นอย่างดี อยากสร้างบุคลากรที่มีคุณภาพให้กับวงการบันเทิง เพราะฉะนั้นที่เราตั้งใจกันมากในเรื่องของการฝึกฝนตัวเองการเรียนการทุ่มเททุกอย่างนั้น รวมไปถึง ความรักความผูกพันที่มีต่อกัน แล้วก็ เอ่อการที่ถ้าเรียกว่าพี่กับพี่เอสเป็นพ่อเป็นแม่เนาะก็พยายามอบรมเลี้ยงดูเป็นอย่างดีแล้วกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็ก็คาดหวังเราก็คาดหวังว่าต่อไปข้างหน้า ถึงแม้ว่า Pit Babe The Series จะจบแล้ว เราก็จะยังเอ่อส่งเขาไป สู่การทำงานดีๆ ที่มีคุณภาพแล้วก็ ให้ทุกคนรักเขาเนาะไปอยู่ที่ไหนก็ขอให้ทุกคนรักเขา แล้วก็ช่วยกันดูแลเขาต่อไปด้วย เพราะว่า ทางข้างหน้ามันอีกยาวไกล เอ่อ Pit Babe The Series วันนี้จบค่ะ แต่ว่ามันเหมือนจุดเริ่มต้นของเด็กๆ สิบสอง คนที่เขายังต้องเขายังต้องเดินต่อไปอีกไกล ก็ สำหรับพี่น้องสื่อมวลชนนะคะ พี่ฝากพวกเขาด้วยกันแล้วกันนะขอบคุณมากๆนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ฝากไว้ในอ้อมใจ ของทุกคน
ครับ
ได้ค่ะ
อ่ะมาหน้ากระดานไหม
เรียบไหม
อ่ะมา
insert เป็นหน้ากระดานก็ได้ครับ
กระจาย
ข้างหลังกระจาย
เราเก็บได้
อยู่คู่ไว้
กระจายกระจายออกมาก็ได้
กระจายได้
เห็นหน้าพร้อมหน้าพร้อมตากันลูก
ยากสุดเลยตอน insert เนี่ยทำอะไรดีวะ
วันนี้ได้สามท่าแล้ว
อ่ะ
พี่ต้องสูงกว่านี้นะ พี่ควรจะสูงกว่านี้
ตรงนี้ก่อนนะคะหนึ่งสองขอดีนะคะ หนึ่งสอง ต่อไปของตรงนี้นะคะ อีกรูปนึงนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณนี้นะคะ ขอบคุณนี้ด้วยนะคะหนึ่งสองสามค่ะ